สวัสดีค่ะ พบกับสบายจัง Station นะคะ วันนี้พามาดูกุหลาบที่ปลูกไว้ค่ะ เป็นกุหลาบที่รู้สึกว่าพอใจกับผลงานที่เห็นมากเลยล่ะค่ะ ชื่อต้นกุหลาบสายพันธุ์นี้นะคะ Golden Mustard ค่ะ อันนี้พี่ซื้อทางออนไลน์จากสวนที่เสมิงมานะคะ ตอนที่เขามาถึงที่แรกเนี่ย เอ่อเขาสวยมากเลย ดอกเขาสวยกว่านี้เยอะเลยนะคะ ตอนนั้นจำได้ว่าเราซื้อเนี่ยเราซื้อแบบ ต้องซื้อเต็มกล่องประมาณห้าต้นเนาะ แล้วทีนี้ก็เหลืออีกต้นหนึ่งก็เลยบอกให้เขาเอาอะไรมาก็ได้เขาก็เลยหยิบ Golden Mustard มา ดอกที่มาเนี่ยสวยมากคือจะเหมือนกับดอกเอ่อกุหลาบที่ทำด้วยกระดาษคือกลีบเนี่ยจะแข็ง แล้วก็ก้านดอกเขานี่ก็จะแข็งแรงมากเป็นกุหลาบตัดดอกนะคะ แล้วก็สีก็จะเป็นสีเหลืองไพรสีเหลืองมัสตาร์ดแบบนั้นนะคะ แต่แล้วเราก็มาปลูกใส่กระถางนะนะคะ แล้วก็ดูแลเขานะคะ แล้วเขาก็ตัดดอกทิ้งไปหมดเลย ตอนแรกที่ลงปลูกนะคะ แล้วก็เขาก็เริ่มออกดอกมา อันนี้เป็นรอบที่สองแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เราก็พบว่าสีของดอกเนี่ยก็จะไม่เข้มเหมือนกับตอนแรกนะคะ แล้วก็ฟอร์มดอกนี่ก็จะเล็กลงไม่เหมือนกับตอนที่มาครั้งแรก อาจจะเป็นเพราะอากาศเนาะ เพราะว่าสวนที่เราซื้อมาเนี่ยอยู่ถึงเสมิงนะคะ อากาศก็จะต่างกับที่นี่มาก เพราะว่าที่บ้านพี่นี่คือบ้านแพ้วสมุทรสาครเนี่ยอากาศจะร้อนนะคะ แต่ฟอร์มดอกนะ แล้วก็สีสันเขาก็ยังสวยอยู่นะคะ ถึงจะไม่ได้ดอกฟอร์มดอกใหญ่ สีไม่อาจจะไม่ได้เข้มเท่าของเดิม แต่ความสวยเนี่ยพี่คิดว่าโอเคเลยนะ Golden Mustard ค่ะ ก็เป็นพันธุ์หนึ่งแหละ กุหลาบสายพันธุ์หนึ่งซึ่งพี่คิดว่าเอ่อเลี้ยงไม่ยากอย่างที่พี่คิดตอนแรกนะ เพราะว่าที่เลี้ยงเนี่ยเขาก็ตากแดดครึ่งวันเต็มๆเลยค่ะ แดดแรงด้วยนะคะ ก็ได้แบบนี้ถ้าอากาศหนาวเขาอาจจะดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเออ ก็กุหลาบก็จะอ่อนไหวไปกับสภาพภูมิอากาศค่ะ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งนะ อยู่อยู่ต้นหนึ่งเดี๋ยวพี่ให้ดูอยู่ที่ไหนก็คงสภาพสีเหมือนเดิม ก็นี่ค่ะ เรดบาคาร่านะ อยู่ที่ไหนเขาก็สีแดงเนาะนะคะ แต่ก็ Golden Mustard เนี่ยก็บอกเลยว่าไม่ผิดหวังค่ะ ก็ฝากไว้ให้ชมกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ บ๊ายบายค่ะ